ก็มองดูก็ก็น่ากลัวผมแกไม่ได้กลัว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 แก เขาคุณกลัวทรงผมเขาถามว่าเขากลัวทรงผมคุณมากกว่าหรือเปล่า ผมว่าผมว่าผมก็ดูในโซเชียลนะ อ่า เออว่าหมอปลาไม่เคยมีเส้นผมขึ้นเลย
ลืมตาขึ้นมาจากความฝันไกลเผชิญความจริงที่มีเพศภัยรับรู้เรื่องราวที่ข้างในใจ
เออไม่เรื่องหมอปลานะครับ ผมว่า
ฉันนึกอะไรไม่ทันพูดลา ท่าทางที่เดินคือเวทนา ไม่เคยโกเกงลิขิตชะตา แม้ต้องทนเจ็บที่ก้าวฟันฝ่า นั่นคือชะตาที่ต้องเผชิญกอบกุมมือ ก้าวเดินไป ราตรีที่ว่า ไม่ยังเรา แม้ว่าต้องเจ็บเจียนตายแทบขาดใจ ยังคงสู้ไป ไม่ถอยมา ดังวีรชนเชิดชันคู่ต่อสู้ประลองหันมองเธอข้างเคียงไม่ถอยเปลี่ยนแปลงเส้นทางที่ก้าวเดินให้ตามใจต้องการพลังเผยออกไปไม่เหลือเพื่อเธอพร้อมแบกรับให้แทนจากนี้แม้เรื่องราวสาดมาฉันยืนการเผชิญ ลืมตาขึ้นมาจากความฝันกายเผชิญความจริงจึงมีเพศภัยรับรู้เรื่องราวที่ข้างในใจฉันนึกอะไรไม่ทันพูดลาแต่ทางที่เดินคือเวทนาไม่เคยกลัวเกรงลิขิตชะตาแม้ต้องทนเจ็บที่ก้าวฟันฝ่านั่นคือชะตาที่ต้องเผชิญกอบกุมมือ ก้าวเดินไป ราตรีที่ว่า ไม่ยังเรา แม้ว่าต้องเจ็บเจียนตายแทบขาดใจ ยังคงสู้ไป ไม่ถอยมา ดังวีรชนเชิดชันคู่ต่อสู้ประลองหันมองเธอข้างเคียงไม่ถอยเปลี่ยนแปลงเส้นทางที่ก้าวเดินให้ตามใจต้องการพลังเผยออกไปไม่เหลือเพื่อเธอพร้อมแบกรับให้แทนจากนี้แม้เรื่องราวสาดมาฉันยืนการเผชิญต่อให้หมดเส้นลบทางนี้ความหวังที่มีเพียงนิดน้อยจะคอยตั้งรับยังไม่สนใจ กำลังมือซ้ายป้องมือขวาแรงกายปะทุอย่างหนักหนาจะตาต่อตาฝ่าไปไม่เกรง เชิดชันคู่ต่อสู้ประลองหันมองเธอข้างเคียงไม่ถอยเปลี่ยนแปลงเส้นทางที่ก้าวเดินให้ตามใจต้องการพลังเผยออกไปไม่เหลือเพื่อเธอพร้อมแบกรับจากนี้ให้แทน เรื่องราวสาดมาฉันยืนการเผชิญต่อให้หมดเส้นลมทางนี้ความหวังที่มีเพียงนิดน้อยจะคอยตั้งรับยังไม่สนใจ กำลังมือซ้ายป้องมือขวาแรงกายปะทุอย่างหนักหนาจะตาต่อตาพาไปไม่เกรง และไม่ยอมถอยไป